สวัสดีครับน้องท็อป
สวัสดีครับพี่หมูครับ
แม่เจออีกแล้วครับไม่ได้เจอกันนานนะครับ
ครับ ครับพี่
ไม่ได้เจอหลายครั้งเจอแต่น้องเก่งมาตลอดนะครับในนามบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์
ครับ ครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่งานบางกอกออโต้ซาลอน
ครับ
นะครับมาที่เมืองทองธานีอีกครั้งหนึ่งแต่งานนี้เป็นงานที่แปดเพราะว่าอีซูซุไม่เคยทิ้งความเป็นมอเตอร์สปอร์ตง่ายๆเลยข้างหลังเราคือรถ
รถแข่งครับ
รถแน่นอนรถแข่งแน่นอนรถแข่งแน่นอนแต่มันเป็นรถอะไรเป็นรุ่นอะไร
รถแข่ง อ่า ก็คือตัวนี้นะครับเป็นรถที่เราใช้แข่งในงาน Thailand Super Series นะครับ
ครับผม
ก็สองคันนี้เนี่ยอยู่ในรุ่นของ Super Pickup สเต็ปการแต่งสำหรับแข่งจริงๆนะครับ
อ่า
แน่นอนว่าแรงม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเป็น ห้าร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า
คือมีการปรับจูนกล่องมีการ
ใช่ปรับจูนเครื่องทำเครื่องใหม่นะครับก็คือห้าร้อยยี่สิบ
ฮะ นะฮะครับผม
แรงม้า torque อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะครับเยอะมากเยอะมากนะครับทำอะไรบ้าง
โอ้โหเยอะนะเยอะนะครับ ครับผม อ่าฮะ
นะครับ ก็คือกล่องนะครับใช้ของ
อ่า
อี ซี ยู Shop
แน่นอนอี
อ่าแน่นอนนะครับ
ซี ยู Shop แน่นอนครับผม
แล้วก็ตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีการใช้ลูกสูบก้านสูบข้อเหวี่ยงนะครับของเอ็ม
ครับผม อ่า ครับผม
อาร์ เอ็กซ์
อ
นะครับ เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตัวเทอร์โบใช้ของ
ื ม
Flex
อ่าของเฟกเลยเหรอ
นะครับ แล้วก็ Flex ครับใช่ครับ
ครับผมอืม
แล้วก็ตัวคลัตช์ใช้ของ บี อาร์ ซี แน่นอนว่า
เทอร์โบนี่ต้องสองลูกไหม
สองลูกครับสองลูกสองลูกใช่ใช่ใช่นะครับ
สองลูกนะอืมครับผม
นะฮะแล้วก็นอกจากตัวเครื่องยนต์แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องยนต์มันแรงขึ้นแน่นอนว่าช่วงล่างกับเบรกก็ต้องทำการโมเพื่อที่จะรองรับตัวเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นแน่นอน
ครับผม ครับผม อืมครับผม
ช่วงล่างของ Polski นะครับแล้วก็ตัวเบรกก็เป็นของ
ครับผม
Nexter
อืม
นะครับนะฮะแล้วก็ Max ก็เป็นของ เอ็ม เค Sport
อื
นะครับ
ม
นอกจากตัวนี้แล้วครับเราก็ต้องลดเขาเรียกว่ารถแข่งก็ต้องลดน้ำหนักเพื่อ
ใช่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 
เพื่อขับได้ดีขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
งั้นตัว body ต่างๆเนี่ยเราเป็นคาร์บอนของอาคณะ
จะมีทั้งรุ่นคาร์บอนและไม่รุ่นคาร์บอน
ใช่ใช่นะครับ
นะครับที่เป็นตัว professional ก็คือเป็นรุ่นคาร์บอนทั้งหมด
ครับ ครับ
นะครับทั้งตัว body เลยทั้งหมดเป็นคาร์บอนหมดเลย
ใช่เป็นคาร์บอนที่เรามาโชว์ในบางกอกออโต้ซาลอนเรามีรถสเปคสองสเปคคือรุ่นตอนเดียว
อ่าครับผม
นะครับคันสีชมพูนะครับกับรุ่น
ครับผม
Spec Cab นะครับคือสองคันนี้โมใน
อืม
step เดียวกันนะครับแต่ว่าตัว
ครับผม
body แตกต่างกัน Thailand Super Series เหมือนกันครับ
Thailand Super Series เหมือนกันเลยอืมแล้วเขามีตำแหน่งไหมมีตำแหน่งในการแข่งขันไหม
ทั้งสองคันเลยใช่ใช่ใช่ อ่ามีครับต้องบอกโปรไฟล์กับคันสีชมพูตัวนี้นะครับก็คือว่าเป็นคันที่ชนะเลิศ
อ่า ครับผม
นะครับในรุ่น Super Pickup เนี่ยสองปีซ้อน
ครับ ครับผม
ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม
โอ้แต่แน่นอนอีซูซุขึ้นชื่อแล้วมันอยู่แถวหน้าอยู่แล้วสำหรับรถที่แรงที่สุดในวงการรถกระบะทั้งหมดอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วยังมีอีกคันหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่า step เขาเรียกว่าแต่งเพื่อขับสนุกมีการเพิ่มแรงม้าเพิ่มขึ้นมา
สมรรถนะที่ดีขึ้น
เพื่อที่จะให้ขับสนุกมากขึ้นนะครับอันนี้
อ่ามีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นรถ spec cab ที่เราเอาเข้ามานะครับก็คือเรามีการแค่พ่วงกล่องเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าอันนี้ใช้กล่องของ
อ่า
Alpha Tex
อ่าฮะ
นะครับก็คือจากเดิมเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
แรงม้า
ครับผม
เพิ่มกลายเป็น ห ร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า
อืม
torque จากเดิม สามร้อยห้าสิบ กลายเป็นห้าร้อยสามสิบ
ครับผม
นิวตันเมตรใช่เพิ่ม
โหเพิ่ม torque
torque ด้วยนะครับก็คือแค่ทำกล่องใช่ใช่
torque ต้องมากกว่าม้า เพื่อพละกำลัง
อย่างที่เรียนไว้ครับว่ารถของ อีซูซุเรานะครับ การ modify แต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับเพราะเนื่องจากว่าเครื่องยนต์เราทนทานแล้วมันสามารถทนได้เราทำมาเผื่อ
อ่า ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะเรียกว่าแค่พ่วงกล่องเดียวแรงม้าเพิ่มขึ้นเกือบ
ครับผม อ่า
ห้าสิบ
คันเร่งจำเป็นไหมคันเร่งต้องไฟฟ้า
ใช้รถไฟฟ้าด้วยนะครับเพื่อขับสนุกมากขึ้นนะครับ
อ๋อเพื่อให้มันดูดเท้าตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับได้อ่า
ใช่ใช่ใช่ จริงๆไอ้คันนั้นเนี่ยแต่งแค่ สอง อย่างคือคันเร่งไฟฟ้ากับกล่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ทำช่วงล่างไหนๆก็ทำแล้วก็ทำช่วงล่างให้ดูสวยๆ
อ่าฮะ เสริมสมรรถนะให้มันแข็งแรงให้มันให้มันยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นอ่า
ใช่ขับสนุกมากขึ้น ใช่ใช่ใช่ช่วงล่างก็เราก็มีการโหลดคุณสามารถที่จะใช้งาน
ครับผม
ทั่วๆไปได้
ครับ
นะครับ
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี Blue Power เนี่ยบอกแล้วมันแรงด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับ คือง่ายๆขับไปใช้หรือว่าเอาความสวยงามแค่นั้นพอ
ใช่ก็ความสวยงามถูกครับก็จะเป็นรุ่น
ครับผม
Speed นะครับก็คือ X Series เราแล้วก็หรือเป็นรุ่น Highlander X Series นะครับก็สามารถที่จะเรียกว่าตอบสนองได้ก็คือเรามีชุดแต่งนะฮะทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตท้ายนะครับ
ครับผมครับผม อ่า ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็แม็กนะครับหรือว่าจะเป็น
ครับ
Highlander ก็จะมีตัว Sport Bar ให้นะครับก็
ครับผม
เรียกว่าแล้วก็ภายในก็เป็นสีดำแดงนะครับก็คือเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นครับผม
อ่า ครับผม อ่าโอเค พอมาอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของการลุย
อืม
ลุยเรื่องของเรื่องขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์
ครับ
สามพัน ดี ดี ไอ Blue Power
ครับ
ก็ยังมีแต่งให้เห็น
ใช่
ก็ยังมีรุ่นในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่งแบบว่าเขาเรียกแคมปิ้ง
ใช่ การแต่งมันอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเนอะอย่างตัวคันสีส้มนี่นะครับก็เป็นการแต่งของสำนัก
ครับผม ครับผม
ที เจ เอ็ม นะครับ
อ่า
V Cross นะครับ โฟร์ บาย โฟร์ ของเรานะครับ
ครับผม
ที เจ เอ็ม ก็คือเขา provide ทั้งตัวกันชนหน้า
อ่า
กันชนท้ายนะครับบันไดข้าง
ครับ ครับ
แม็ก
ครับ
ก็คือทุกอย่างเขาสามารถที่จะเอามาใส่รถเราโดยไม่ต้อง
อ่า
modify อะไรทั้งสิ้นคือสวมแทนได้เลย
ครับผม ครับผม
นะครับช่วงล่างก็มีการยกสูงขึ้นให้ด้วยนะครับแล้วก็จุดหนึ่งก็คือเขามีเพิ่มไปตัวเต็นท์
ครับผม ครับผม
แล้วก็ตัวกันสาดที่สามารถที่จะยึดเกาะกับตัวหลังคารถเราได้โดยไม่ต้อง
ครับผม
modify เลยเลยนะครับ
ครับ แล้วก็ฝาท้ายมีฝาท้ายปิด
ใช่มีฝาท้ายปิดเพื่อเอ่อเก็บของไม่เจอฝน
อ่า เก็บของมันเพื่อกัน กันฝนอะไรพวกนี้คนที่ชอบเรื่องแคมปิ้ง
ใช่ ใช่อันนี้แคมปิ้งถูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์การเดินทางการบุกตะลุย
อืม
ก็สามารถมีมีให้ได้
ถูกต้อง